สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ ก็เข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ และในคลิปนี้แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในปีพศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ท่านเกิดอยู่ช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ นี่คือราศีพิจิกนะคะ และในการทำนายโชคชะตาราศีนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาราศี โดยแม่หมอจะอิงจาก จากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือแม่หมอจะอิง จากไพ่เลอนมองนี้นะคะ นี่คือไพ่เลอนมองนะคะ แล้วก็แม่หมอก็จะอิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ นี่คือไพ่ทาลอตนะคะ ทั้งไพ่ทาลอต และไพ่เลอนมองนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว แม่หมอไม่ได้อิงเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนานะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านที่บอกว่าจำเวลาเกิดตกฟากไม่ได้ จำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปจำนะคะ เพราะว่าถึงจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็ค แม่หมอตรวจเป็นราศีนะคะ ราศีนี้จะกำหนดเฉพาะวันที่เกิด ท่านที่เกิดราศีพิจิกก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ และ ตรวจจากไพ่นี้จะแม่นจะมังยิ่งนักนะคะ <coughs> โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วนะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีช่วงเดือน ราศีพิจิกช่วงเดือนตุลาคมนี้ ช่วงภายในเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะมีเรื่องราวบางเรื่องบางอย่าง ทำให้ท่านนี้ตึงเครียด ตึงเครียดแล้วมันทำให้ท่านนี้อารมณ์เสียหัวเสียหัวร้อน อึดอัดหงุดหงิด เป็นกระวนกระวายใจนะคะ บางครั้งก็เศร้าซึม บางครั้งก็ซึมเศร้า บางครั้งก็ เครียดคิดมาก ท้อแท้ท้อถอยอะไรอย่างนี้ มันจะคิดเบื่อหน่ายเซ็งๆไปต่างๆนานานะคะ มันจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามารุมเร้าให้ท่านต้องเป็นอาการอย่างนี้นะคะ ภายในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แต่แม่หมอจะมาแยก ทำนายทีละเรื่องก่อนนะคะ แล้วแม่หมอถึงจะบอกว่าท่านตึงเครียดเรื่องอะไร มาดูด้านธุรกิจการงานแล้ว ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ดี การงานดีมั่นคงดีไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดหรือ ทำธุรกิจส่วนตัวการงานก็ไปได้ดีมากไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดนะคะ ถึงแม้ว่าการงานมันจะไม่ได้พุ่ง มันไม่ได้พุ่งก็ตามแต่มันก็ไม่ได้ต่ำลงมันก็ไปเรื่อยๆสบายๆไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใด ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกัน ก็ยังมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านอยู่ได้เรื่อยๆนะคะไม่มีอุปสรรค หรือนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน ถ้าช่วงนี้มีการเทสข้อสอบ ท่านก็สอบผ่านนะคะ โอเคการงานการเรียน ดี ต่อไปเรามาดูด้านแห่งการเงิน ท่านที่เกิดในราศีพิจิกด้านการเงินแล้วถือว่าดวงชะตาของท่านดีฟ้าเปิดทางให้กับท่านนะคะ ฟ้าเปิดทางให้กับท่านเหมือนบุญหนุนนำนะคะ ช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้ สถานะการเงินของท่านมันดีมันมั่นคงมากเลยนะคะ ไม่มีสั่นคลอนไม่มีติดขัดไม่มีขัดสน มีแต่โชคลาภการเงินสะพัดเข้ามานะคะ สะพัดเข้ามาจากช่องทางนั้นสะพัดเข้ามาจากช่องทางนี้ และสถาบันการเงินของท่านก็ยังดียังมั่นคงนะคะ เอาเป็นว่าท่านไม่มีอุปสรรคอันใดเลยในเรื่องการเงินท่านยังสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัวได้คล่องมือดีอยู่นะคะ โอเคงานดีและเงินก็ดีดีมากเลยแหละ ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับเรื่องแห่งความรัก มันก็ดี แต่ว่าก็ดีพอประมาณนะคะ แต่แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสดนี้ก็ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิกคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะช่วงเดือนตุลาคมนี้ ถึงแม้ว่า จะมีคนมารักมาชอบมาขายขนมจีบให้ท่านก็ตาม แต่ถ้าว่ามันยังไม่สามารถที่จะลงเอยมั่นหมายตกลงกันเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะ ก็เพียงมาจีบมาบอกรักมาไปมาหาสู่กันมีความสัมพันธ์ คุยกันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายเป้าหมายที่จะ ครองคู่ครองเรือนกันในอนาคตนะคะ ก็คือการมีการดูศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน ต้องการที่จะศึกษานิสัยใจคอกันให้มันลึกซึ้งให้มากกว่านี้ก่อนซึ่งจะได้ตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดในช่วงเดือนตุลานี้ก็ยังต้องเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมี เป็นครอบครัวสถาบันครอบครัว เป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าแต่งงานหรือไม่แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ตามนี่คือ อ่าความรักคนมีคู่ สำหรับความรักคนมีคู่ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้ ดวงชีวิตคู่ดีนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ดีสวัสดสวีทหวานกันดีมากเลยนะคะ เอออห่อหมกกันไปด้วยดีสวีทหวานกัน รักใคร่กันให้เกียรติให้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะต่างก็ มีความชื่นชม ในตัว ภรรยาชื่นชมในตัวสามีซึ่งกันและกันให้เกียรติกันนะคะ มีความสุขปรีเปรมหรรษากันไปไหนไปเที่ยวด้วยกันมีความสุขดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ท่านก็ไม่มีเคราะห์อะไรเลยนะคะ หรือหากมีก็จะมีอยู่บ้างเพียงประปรายมีเพียงเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะ มันจะเป็นเคราะห์ทางด้านจิตใจซะมากกว่านะคะเคราะห์ทางด้านร่างกายจะไม่มีมันจะมีเคราะห์ในด้านแห่งความคิดในด้านแห่งจิตใจนะคะ ทีนี้แม่หมอจะบอกให้ว่า ท่านจะมีเคราะห์ด้านจิตใจอย่างไร ภายในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ในช่วงวันใดวันหนึ่ง ท่านจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บางครั้ง ตัวเรานี่อยู่ของเราดีๆไม่คิดจะไปวุ่นวายกับใคร ก็มีคนมาหาเรื่องหาความใส่ร้ายป้ายสีกับตัวเรา ทำให้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทำให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง พอมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางกันคอมเมนต์กัน ก็เลยทำให้เรานี่ตึงเครียดหวั่นวิตกแล้วก็อึดอัดหงุดหงิดหัวเสียหัวร้อนเซ็งเซ็ง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ภายในเดือนตุลาคมนี้แม่หมอจะไม่ได้บอกว่าช่วง ช่วงวันที่เท่าไหร่ แต่ให้ สังเกตเอาแล้วกัน คาใดที่มีคน ที่มาพูดจาไม่ดีกับเราหรือแสดงพฤติกรรมไม่ดีกับเรา ให้เราพยายาม คิดไว้เลยว่าเขาจะต้องคิดลบกับเราให้พยายาม หลีกหนีให้ห่างไกลนะคะ อย่าได้เข้าใกล้นะคะ ถ้าแม้นว่าเราเข้าใกล้หรือไม่รู้ตัวอะไรเขาก็จะมาหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีหาความใส่เรานะคะ อันนี้แหละมันที่ว่ามีข้อปรับไปเล็กน้อยมันจะเป็นเรื่องนี้ คือเราไม่มีเรื่องมีราวอะไรกับใครแต่มีคนมาหาเรื่องกับเรามันจะเป็นอย่างนี้ ก็ให้ระมัดระวังให้ ทำบุญทำทานสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มากๆแล้วกันนะคะ โอเค การตรวจเช็คดูดวงชะตาแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ความแม่นยำมันมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หากแม้นว่าใครต้องการที่จะตรวจเช็คดูดวงชะตาเพื่อ ดูเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ ให้โทรมานะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกันเราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือท่านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ไม่สะดวกดูกับแม่หมอ เพราะว่ามันได้เสียค่าครู ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าหากแม้นว่าท่านอยากจะดูฟรี ขอเพียงให้ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอแล้ว มาเป็น เอฟ ซี ประจำนะคะ เมื่อท่านกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอดีแล้ว ท่านอยากให้แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านเรื่องอะไร ขอให้ท่านบอกวันที่เกิด เดือนที่เกิดปีพศที่เกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะว่าอยากจะ รู้เรื่องอะไร แล้วแม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านฟรีไม่คิดสตังค์เลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนพฤศจิกายนนะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนทุกปีนะคะ เว้นเสียแต่ว่าคราใดที่แม่หมอเจ็บไข้ได้ป่วย แม่หมอก็จะไม่ได้ตรวจเช็คนะคะ โอเคอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเบอร์โทรแม่หมออยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจากกันแม่หมอก็ขออวยพรในทุกท่านนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งทางใจและทางกายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะขอให้ท่านจงโชคดีค่ะขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะโอเคบ๊ายบาย thank you so much.